สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุกท่านนะครับวันนี้จะนั้นฟัง หก คุณสมบัติที่ยอดนักเทรดมีร่วมกัน แล้วก็จะพูดถึงสูตรเทรดชนะครับ Edge คูณ Sample Size คูณ Consistency นะฮะ ไอเดียได้มาจากเป็นทวีตคุณยูมินะฮะซามูไรปิ๊บสามห้าแปดนะครับเธอได้แชร์ครับสูตร แห่งชัยชนะในเกมแห่งความน่าจะเป็นสำหรับเทรดนะครับ คือ เธอบอกว่าการเทรดนั้น เป็นเกมของความน่าจะเป็นนะครับ ซึ่ง เป็นเกม ที่เหมือนกับการเล่นโป๊กเกอร์ครับ การเทรดกับการเล่นโป๊กเกอร์ เป็นเกมเดียวกันนะคือ เป็นเกมของความน่าจะเป็นครับถ้าคุณเข้าใจโป๊กเกอร์ คุณก็จะเข้าใจเกมการเทรดได้ไม่ยาก ถ้าคุณเข้าใจเกมการเทรด คุณอาจจะเข้าใจเกมโป๊กเกอร์ได้ไม่ยากนะครับเพราะอะไรครับ มันคือเกมของความน่าจะเป็นครับ โดยสมการ ของการจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ครับ Edge ครับความได้เปรียบครับ ความได้เปรียบ คูณขนาดตัวอย่างครับแล้วก็ คูณความสม่ำเสมอครับถ้าคุณ ทำตัวแปร แต่เรื่องได้ครบและดีนะ คุณเป็นผู้ชนะแน่นอนครับ ความได้เปรียบอะไรครับ ก็คือ ระบบเทรดครับที่คิดผิดเสียน้อยครับ คิดถูกได้มากกว่าหลายเท่าครับ ยิ่งคุณคิดผิดเสียหนึ่งคิดถูกได้สามเนี่ยคือความได้เปรียบละ จากนั้นครับ คุณจำเป็นต้องมี sample size ที่มากพอครับไม่ใช่แค่ครั้งนะครับแต่ มันต้องเป็นระดับร้อยครั้งครับร้อยครั้งขึ้นไปครับนะ Consistency คือ ทำต่อครับแม้ว่าจะ ขาดทุนก็ตามครับ เทรดต่อไป แม้ว่าคุณจะขาดทุนก็ตาม ถ้าคุณ มีระบบให้ความได้เปรียบนะ คิดผิดคุณเสียน้อยนั่นแหละครับ ตอนที่คุณขาดทุนคุณจะเสียน้อย ถ้าคุณคิดผิดเสียน้อยแต่คุณก็ทำตามไปเรื่อยทำเรื่อยนะ ความสม่ำเสมอนั่นแหละจะทำให้คุณมี sample size มากพอ เมื่อ sample size มากพอความได้เปรียบก็จะ เผยตัวออกมาครับพอเข้าใจดีนะ ต่อมาครับ หกคุณสมบัติที่ Top Trader มีเหมือนกันครับอันเนี้ยจะทำให้มือใหม่นั้น เข้าใจความแตกต่างนะ ระหว่างนักเทรดที่ทำเงินได้สม่ำเสมอกับนักเทรดที่ยังล้มเหลวนะครับ ซึ่งจะเป็นรูปแบบของ mindset นะ รูปแบบของ mindset และพฤติกรรมครับที่เธอบอกว่า ต้องอาศัยหลักการทางสถิติและความน่าจะเป็นครับ หนึ่งคือ นักเทรดคนนั้นต้องมีกฎแล้วก็ ยึดมั่นในกฎนั้น นี่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ผม ได้คุยกับนักเทรดหลายคนนะฮะ ที่เป็นมือใหม่นะ เออเพราะว่าบางคนนั่นน่ะ ไม่มีกฎของตัวเองครับ อย่าคิดนะครับว่าคุณจำกฎชาวบ้านมาแล้วคุณจะทำตามได้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า กฎนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ต้องออกแบบมาเพื่อล้อมคอกตัวคุณฮะ คุณต้องเจอด้วยตัวเองครับ ถ้าคุณไม่เจอด้วยตัวเอง และคุณไม่ตระหนักรู้และคุณไม่หาทางแก้นะ คุณก็จะไม่ไม่มีกฎครับ ถ้าคุณไม่มีกฎของตัวเองนะ อันตรายครับ อันตรายดังนั้นเนี่ยต้องมีกฎครับ นักเทรดที่ยอดเยี่ยมนะครับ จะมีระบบเทรดที่ให้ความได้เปรียบทางสถิติ และทำตามอย่างเคร่งครัดครับ เพื่อที่ให้ความน่าจะเป็นครับ ทำงานได้ในระยะยาวครับ ไม่เปลี่ยนแปลงตามอารมณ์คือเขาจะทำตามกฎโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามอารมณ์เพื่อให้อะไรครับ ให้ความน่าจะเป็น ทำงานได้มัน work ฮะ ก็ย้อนกลับไปนั่นแหละครับ สูตร เกมชัยชนะคือครับ Edge คูณ Sample Size คูณ Consistency คุณยังไม่ต้องนะครับ มีความสม่ำเสมอครับทำตามระบบ ไปอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ทำแม้ว่าคุณจะขาดทุนครับ เทรดต่อไปต่อเนื่อง ซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่นักเทรดมือใหม่ทำตามได้เพราะว่าเขากลัวการขาดทุนอันหนึ่งสองคือ การขาดทุนแต่ละครั้งมันทำลายครับ มันยังต้องย้อนกลับไปว่าเนี่ย จริงๆอ่ะคุณยังไม่ต้องออกแบบ ระบบ ออกแบบ position size ที่ถ้าคุณเจอการขาดทุนในระดับที่ maximum drawdown อ่ะ แล้วพอร์ตคุณไม่พังใจคุณไม่เสียนั่นแหละตรงนั้นนะครับ จะเป็น position size ที่ถูกต้องสำหรับคุณต้องหาให้เจอก่อนครับ ถ้าคุณหาไม่เจอนะ ผมมั่นใจว่าการขาดทุนแต่ละครั้งจะทำลายคุณ เมื่อไรก็ตามที่คุณเจอครับ คุณจะพบเลยว่าการ stop loss การตัดขาดทุนนั้นเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นได้และไม่เป็นไรครับนะฮะ ต่อมาก็สองครับ ไม่ไล่ตามการพลิกเกมด้วยการเสี่ยงครั้งใหญ่ครับ คืออะไรครับ ไม่เทรดแก้แค้นครับ ไม่ลงเงินก้อนโตเพื่อแก้แค้นหรือชดเชยการขาดทุนครับ เพราะว่า ถ้าคุณ มองว่าการขาดทุนนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบ การขาดทุนนั้นเป็นการขาดทุนตามกฎ และคุณ position size ได้ถูกต้อง ตามนิสัยตามจริตระบบคุณนั้น การขาดทุน จะไม่ส่งผลให้คุณแก้แค้นฮะ ดังนั้น ย้ำนะครับว่า คุณต้องหา position size ของตัวคุณให้เจอครับ โดย position sizing นั้นน่ะขนาดการลงทุนคุณนั้นน่ะ มันต้องออกแบบมาเพื่อรับมือกับ worst case คุณนะอย่างผมเองนะ ผมเจอละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตครับ นี่เป็นขนาดที่แต่ผมนะ sweet spot มากครับ ผมชอบมากนะฮะ ต่อมาครับ สี่ ครับ ใช้ position size ที่ยั่งยืนระยะยาวครับ คือ คุณต้องกำหนด position size ตามสถิติระบบครับ เพื่อลดความเสี่ยงในการล้มละลายครับ แล้วก็ไม่ปรับตามอารมณ์ก็ย้อนกลับไปข้อที่แล้วเหมือนกันคือเนี่ยหาให้เจอครับนะ ถ้าไม่เจอลองใช้ของผมนะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตครับ ลองทำดูครับ แล้ว คือตอนตลาดดีอ่ะคุณอาจจะคิดคิดว่ามันน้อยไป แต่ตอนตลาดแย่เนี่ย คุณจะพบว่า โอ้โห นี่เป็นขนาดที่โคตร sweet spot เลยโคตรดีอ่ะนะฮะ ห้า ไม่เทรดตามความคิดเห็นส่วนตัวครับ ในทางการเทรดนะฮะ เขาบอกเลยว่านะเจสซี่โลมอลนะ ตลาดถูกเสมอแต่ความคิดเห็น ผิดเสมอครับ ดังนั้น นักเทรดที่เก่งครับ นักเทรดที่เป็นมือโปรและทำเงินอย่างสม่ำเสมอนั้น เขาจะไม่สนใจความเห็นครับ เขาไม่ฟังความเห็นตัวเองครับ คือไม่ยึดมั่นถือมั่นละกันฟังแหละ แต่ว่า ไม่ยึดถือว่ามันจะเป็นของแข็ง ไม่ยึดถือว่ามันจะเป็นสาระ ไม่ยึดเป็นอีโก้ครับ เขาไม่ฟังความเห็นตัวเอง แล้วก็ไม่ฟังความเห็นชาวบ้านครับ เพราะว่าพวกนั้นมันอาจเป็นเพียงข้ออ้างหรือว่าความกลัวหรือความโลภนะครับ เขาจะทำตามกฎที่พิสูจน์แล้วนั้น ข้อนี้เป็นสิ่งที่ถ้าคุณตาม Twitter เนี่ยผมเองเนี่ยผม ผมตาม Twitter ของนักเทรดเก่งจำนวนมากนะ ที่เขา ลงแข่ง ยู เอส Investing Championship ได้แชมป์นะ แล้วก็ทำเงินระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พบว่านะ ทุกคนฮะ ความเห็นเขานั่นน่ะ คือเขาจะโพสต์ Twitter ทุกวันแทบทุกวันน่ะ สิ่งที่เขาคิดเห็นเกี่ยวกับตลาดมันไม่เคยแม่นเลยเว้ย แม้แต่หุ้นเขาแชร์นะฮะ ไม่ก็ไม่แม่นนะนั้นเนี่ย ถ้าเรายึดถือว่าคนนี้เก่งต้องซื้อตามทุกตัวแล้วไม่มี stop loss พังครับ ผมซื้อตามนะ โดยเฉพาะถ้าผมว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันให้จุดซื้อที่เป็นที่เข้าหน้าเทรดผมเข้าครับ แต่ผมก็มี stop loss เสมอ ถ้ามันชน stop loss ผมหนีฮะ แม้ว่าเขาจะชอบอะไรก็ตาม แต่ผมไม่ชอบแล้ว เพราะว่าพอซื้อแล้วขาดทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้อง เชื่อมั่นระบบแทนที่จะเป็น ความเห็นชาวบ้านครับ เพราะอะไรครับ ตลาดถูกเสมอแต่ความเห็นนั้นผิดเสมอนะฮะ ข้อหกครับ มีมุมมองระยะยาวโดยธรรมชาติครับ คือ เราถ้าคุณอยากสำเร็จนะ ต้องมองเกมยาวครับนะฮะ ถ้าคุณมองเกมยาวนะครับ คุณจะโฟกัสกระบวนการ แล้วก็ สะสม Sample Size ครับ พวกนี้สำคัญนะครับ นักเทรดสำเร็จเนี่ย เขาจะมองเกมเป็นระดับปีฮะระดับปีเลยนะ ไม่มองว่าเทรดต่อเทรด หลายคนเนี่ยมองเป็นระดับร้อยครั้งนะฮะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเขาเทรดเขาไม่ได้ดูเรื่องของ เอ่อเรื่องของหุ้นแต่ละตัวครับ เขาให้ระบบทำงานครับ หุ้นมันก็เหมือนกับตัววัตถุดิบที่เอาเข้าเครื่องจักรครับนะฮะ มันก็ต้องผ่านกระบวนการนะฮะ ถ้า ถ้ามันเข้ากระบวนการแล้ว เขาก็ไม่สนใจว่าหุ้นชื่ออะไรครับ แล้วผลลัพธ์จะเป็นตัวที่ พิสูจน์เองว่ามันเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ย คุณต้องมองไงฮะ อย่าแต่งงานหุ้นครับ แต่จงเดทกับหุ้นก็พอครับนะนี่ครับ นี่สิ่งที่ เป็นคุณสมบัติ หก ข้อครับ ที่ยอดนักเทรดมีร่วมกัน หนึ่งคือครับ มีกฎ และยึดมั่นในกฎนั้น สอง ไม่ไล่ตามการพลิกเกมด้วยการเสี่ยงครั้งใหญ่ สาม ไม่ให้ความสำคัญกับผลชนะหรือแพ้รายครั้งมากเกินไป สี่ ใช้ position size ที่ยั่งยืนระยะยาว ห้า ไม่เทรดตามความคิดเห็นครับ และ หก มีมุมมองระยะยาวโดยธรรมชาตินะครับ นี่เป็นทั้งหมดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ